พลังสามยี่นะฮะ สุดจัดครับผม นี่นะฮะ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ โอ้โหนี่ฮะ หัวลากเดก้า จี เอ็กซ์ สามร้อยยี่สิบครับจากบ้านรักสุจริตขนส่งบายเสียกายครับ คันนี้เขาทำมาเพื่ออโชว์เครื่องเสียงนะครับนะครับเป็นรถโชว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โหคันนี้ สุดจริงครับ ดีสุดเดก้าสามร้อยยี่สิบนะครับ นี่ครับพลังหก เอช พี อันนี้เหมือนจะมีเสียงพัดลมไฟฟ้าด้วยเนี่ย โอ้โหมาดูออปชั่น
เดี๋ยวไปแลกเสื้อหน้างาน
คันนี้กัน
นะครับ
ภายในภายในนะ
เรียนนะครับ
บอกเลยว่าสุดประเทศ
ที่รอยย้อนนะ
นี่ครับ
ไปแลกเสื้อก่อน
สามร้อยยี่ของแท้ กองต้องอยู่หลัง โอ้ข้างในนี่สุดมาก คันนี้สเปคดอกลำโพงยังไงพี่คันนี้
อ่า mid bass สิบห้านิ้วสิบสองดอกครับ
โอ้โหข้างหลังหมดเลยใช่ไหมครับ แล้วข้างในล่ะพี่
ข้างในนี้จะเป็นแยกชุด วี ไอ พี ครับผม
อ๋ออ๋อคือแยกกัน
แยกกันเปิดแยกกัน
อ๋อ
แล้วก็จะมีชุดกระจังหน้า
มีกระจังหน้าอีก
ครับ
กระจังหน้า กระจังหน้าอันนี้เป็นดอกสเปคเท่าไหร่ครับพี่
อ่าตอนนี้จะเป็นแปดนิ้วครับหกดอก
แปดนิ้วหกดอก
ครับ
แหลมใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อแหลม โอ้นะครับเครื่องเสียงอันนี้ทำมาจากร้านไหนครับพี่เนี่ย
งั้น เอ็ม ที Audio ลพบุรีครับ
เอ็ม ที Audio ลพบุรี
ครับผม
โอ้ นี่นะครับคันนี้สุดจริงก็คือคันนี้เอาไว้แบบโชว์โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
โอ้โหแน่นอนจัด นะ คันนี้ก็ที่แรกคือเป็นรถที่ใช้วิ่งงานปกติ
ใช่ครับ อ่า
แล้วก็เหมือนปลดระวาง ยังไงพี่
ปลดเกษียณ
ปลดเกษียณ
คันแรกของบริษัทเลย
อ๋อคันแรก
ครับปลูกสร้างบริษัทเลยครับคันนี้เลยครับ
อ๋อ เอาเป็นรถที่ว่าเป็นรถสร้างบริษัทมาสร้างชื่อมาแล้วก็ถึงวันหนึ่งปลดเกษียณก็เลยทำรถโชว์เลย
ใช่ ครับ
อ๋อประมาณนี้
ถ่ายได้
อ่ะภายในทุกคนบอกเลยว่าคันนี้สุดจริงครับผม ภายนงภายในนะฮะ โอ้โห เบาะเบอร์นะโอ้โหทุกคน เบาะบายนะครับ อือดูทรงเบาะอันนี้ขับสบายมากเลยเนี่ย สรีระของเบาะนะครับ ดูแล้วนี่คือให้การโอบอุ้มตัวที่ดีมากเลยนะ นี่ครับชุด power นะครับ ดอกเสียงกลางข้างในนะฮะ อ่าอันนี้ดอกเสียงกลางฝั่งละ ดอกเสียงกลางก็ประมาณหกดอกนะครับ พาว power อยู่ข้างหลัง อ่าฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีที่วางรองเท้าอยู่เนาะ พื้นนะฮะนี่ครับปูหนัง วี พี อย่างดี เป็นเหยียบก็หนัง วี พี เช่นกันนะครับคนขับก็คือถอดรองเท้าขับ โหสะอาดมากทุกคนคือสะอาดมาก นี่นะฮะ ตัวคอนโซลนะครับ โอ้หุ้มเคฟล่า นะครับ สุดจัดครับผมสุดจัด โอ้โหทุกคน ภายในครับ บอกเลยว่าเต็มคาราเบลฮะ ผมว่าสายอีซู คันนี้นี่เจอเข้าไปนี่สายอีซูหลายคนน่าจะชอบมากเลยเนาะ เนี่ยภายในก็มาสไตล์แบบรถบัส วี พี รถตู้ วี พี ประมาณนั้นเลยฮะ นี่ช่วงล่างก็ช่วงล่างเดิมนะแปดน็อต จี เอ็กซ์ แซด นะครับ จี เอ็กซ์ แซด สองสาม จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยยี่สิบ พอเธอนะ โอ้โหนี่ สุดจัด คันนี้ก็เป็นรถโชว์นะครับรถที่สร้างมาเพื่อโชว์โดยเฉพาะเลย ไม่ได้วิ่งงานนะไม่ได้แบบวิ่งแบบ ใช้งานปกติอ่าก็คือเป็นรถที่เน้นโชว์เลย หัวเก๋งเขายกไฟฟ้าด้วย อ๋อพัดลมแอร์นี่ไงพูดแรงดีนะ โอ้โหสีเหลืองครับผม พี่ พี่ครับอันนี้ไดชาร์จนี่มีกี่ตัวเนี่ยพี่
สามตัว
สามตัวมาครับผม นี่ฮะนี่คือหัวลาก จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยยี่สิบ ของบ้านศรีพรกิจวัฒนาครับ บายเสียหมูนะฮะ โอ้โหนี่บอกเลยว่าคันนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้กันเลยครับผมคันนี้ก็จะมาโทนสีเขียวนะฮะเป็นหัวลากนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นสองเจ็ดหรือเปล่า อันนี้น่าจะสองเจ็ดนะครับดูเครื่อง น่าจะเป็นสองเจ็ด นี่ครับแต่งเต็มครับผม แนวแบบเครื่องเสียงนะครับ ก็อันนี้ชุดเครื่องเสียงก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ คันนี้ก็จะวางแนวนอนส่วนคันเหลือง ลักสุจริตก็คือจะวางแบบแนวตั้ง ท่อคู่ออกหลังเก่งครับ นี่นะฮะ อันนี้ชุดกระเช้าหม้อลมครับ ทำสีใหม่ฮะตกแต่งใหม่ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่นะครับ ที่ใช้เลี้ยงระบบเครื่องเสียง นี่ วงจรการเดินนะครับคันนี้ก็คือเป็นรถที่ใช้โชว์โดยเฉพาะเลย ช่วงล่างนะครับการตกแต่งอะไรเงี้ยโอ้โหด้านลงด้านหลังเนาะประมาณนี้ พื้นหลังเลดตินเป็ด นี่หน้าวัวครับผมเลี่ยมเลี่ยมคีเลยฮะ เห็นอย่างนี้คือรู้เลยว่ารถโชว์รถที่เน้นแบบจอดโชว์แน่นอน ส่วนใหญ่นะครับรถที่ว่าเขาเอามาทำประมาณเนี้ยจะเป็นรถที่ว่ามี story กับที่บ้านประมาณนั้นอ่าอย่างคันเมื่อกี้นะครับอย่างคันเหลือง รถของเสกายเนี่ยก็คือจะเป็นรถที่สร้างบ้านขึ้นมาสร้างแบบสร้างชื่อเสียงสร้างฐานะขึ้นมา ประมาณนั้นนะครับส่วนใหญ่ที่ว่าเขาจะเอารถมาทำกัน นี่ ข้างนอกข้างหน้านี่คือหล่อจัดเลยครับข้างหน้าเขาเนี่ย นี่คันหนึ่งครับ คันนี้มาคู่กับเจ้าเดก้าคันนี้นะครับบ้านสีพรกิจ อ่ะแวบมาชม เดก้าสองเจ็ดจากสำนักชอเจริญเทอร์โบ อ่ากิตดาดีเซลกันก่อน โหคันนี้รถแข่งรถแข่ง อันนี้ก็จะเป็นรถแข่งในรุ่นรถบ้านปั๊มสายนะครับ โหทุกคน ดูช่วงล่างเขานะ ดุมสิบน็อตด้วยหน้าหลังเลยนะ ดุมหน้าสิบน็อต เพลาท้ายก็เป็นดุมสิบน็อต โอ้โหล้อมิเนียมลายจีบด้วยเป็นไงทุกคน ล้อมิเนียมลายจีบนะครับทำสีออกฟ้าๆนะครับให้เข้ากับตัวรถ ดูสีเขาดิทุกคน หูสีก็สวยมากนะ เป็นไงสีโทนนี้สวยไหมผมว่ามันเป็นสีที่ว่าแบบมันดูแจ่มๆดีนะมันดูแบบไม่เบื่อดีสีโทนเนี้ย เนี่ยออกน้ำเงินอ่อนๆนะครับแล้วก็สีเหลืองแล้วก็ตัดเขียว สีโทนนี้ผมว่ามันดูสดใสดีนะ ดูแบบดูแจ่มดูสดใสดี พลังสามยี่นะฮะ พลังสองเจ็ดนะครับหก เอส ดี นี่หน้าเงาอ่ากระชงกระชนลายประมาณเนี้ย โคตรหล่อเลยครับหล่อจัดคันนี้ก็จะเป็นรถที่ว่า อารมณ์เหมือนใช้โชว์เนาะก็ดูแล้วนี่คือริ้วรอยประมาณเนี้ย สังเกตริ้วรอยนะฮะไม่มีนะข้างกระบะเหมือนรถแบบต่อใหม่เลยนะ เหมือนรถต่อใหม่เลย เนี่ยคือแบบ ปลอดริ้วรอยเออเนี่ย คือแบบสวยมากคันนี้สวยจริงครับผม อย่างชอบนี่ดูล้อเขานะ ล้อมิเนียมลายจีบยางบิดโตนด้วย นี่ ท่อออกข้างครับผมเรียงข้างห้าใบ นี่โอ้ตัวจามชุบด้วย กระเช้าหม้อลม นี่ หล่อจัดครับผมเลี่ยมเชื่อมดีมาก นี่ครับกลับมาชมเจ้าคันนี้กันต่อฮะ โอ้โหคันนี้ ก็ อ่า อีซูซุ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับ นี่เลยครับ พลัง หก ยู โอ้โหขอบล้อดูแล้วนี่คันนี้เขาน่าจะวิ่งตัวปูนเนาะ คันนี้ปกติใช้วิ่งอะไรอยู่พี่คันนี้ วิ่งปูนอ่า นี่โอ้คันนี้ภายในก็เอาเรื่องเหมือนกัน นี่นะครับสีคอนกรีตบายเสียหมู เป็นไงข้างในนี่กันชนหน้าโอ้โหโคตรหล่อเลย ดูกันชนหน้า เป็นงานแปลงหน้าจิก้าที่ผมผมว่าแบบโคตรหล่อนะ เนี่ย ก็คือเป็นแบบกันชนหน้าทรงเดิมก็คือแบบไม่ได้ตียื่นนะฮะ เออหล่อยนะมันดูเรียบดี ได้ลมแบบเดิมดี โอ้โหคันนี้ครับโอ้สมชายการช่างครับ สวยจัดคันนี้ ดูโทนสีนะ นี่ฮะ อารมณ์เหมือนเขียว เขียวเขียวมิ้นท์เขียวมรกต แล้วก็ แลบลา หวานดีนะ สีหวานดี โอ้โหสีเสือนี่คือสวยจัดเลยครับ นี่ครับชุดนี้ครับโหสวยจัดเลยโทนสี เนี่ย แต่ละคันแต่ละคันนะสีเสือนี่ยัง ยังเจ็บเลย โอ้โหทุกคน นี่นะฮะ คันนี้นี่ น่าจะเพิ่งทำเสร็จใหม่เลย นี่
กีตาร์ที่ตัวด้วยครับ
โอ้โหคันนี้ครับผม
โอเค
หล่อดีนะ
เบสครับ
Isuzu L N K R ครับ L N K R ตู้ทึบ
โอเคที่
สี่ล้อจัมโบ้นะครับ
ที่ตัว
ดูล้อก็ดิ ล้อนี่ก็เป็นกระทะผ่านะครับกระทะผ่าชุบโครเมียม
ที่ตัวขึ้นหน่อยครับเบสที่ตัว
รัดด้วยยางเอ็กซ์ ซี ดี ทู สีขาวครับสีขาวแล้วก็มี ชุดเลสตัดแล้วก็ชุดโครเมียมตรงหัวเก๋ง ด้านหน้าฮะ มีสปอตไลท์ครับ สปอตไลท์ สี่ชั้นครับรวมหลังคา ขากระจกทรงเดิม หายากครับผมรถสี่ล้อจัมโบ้ที่ว่าแต่งแนวนี้ไม่ค่อยจะได้มีเท่าไหร่โดยเฉพาะตู้ทึบ
ที่กล่องครับเบสที่กล่อง
แต่งจัดเต็มครับแนวแบบรถดินเลย
ขอครับ ที่คีย์บอร์ดครับ
นี่
เอาเอา
เราก๋วยเตี๋ยว
เบสที่กล่อง
ออกตรงกลาง ใบใหญ่เลยฮะ ล้อหลังล้อหลัง
ที่ที่คีย์บอร์ด
ถอยเสียออกท้ายสามปาก
ขึ้นนิดนึงครับ
ไฟท้ายตัวซี สวยใสดีครับสีขาว
โอเคครับที่ที่ที่เครื่องเป่าไม่หอม